เรามาเยือนปิล๊อกเป็นวันที่สองแล้วนะคะทุกคน ปิล๊อกเนี่ยเป็นตำบลเล็กๆในอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะที่มีอากาศเย็นและมีทิวทัศน์สีเขียวของพันไม้บริเวณเทือกเขาตะนาวศรีค่ะและเห็นชายแดนไทยพม่าที่มีธงชาติของบ้านพี่เมืองน้องโบกสะบัดค่ะ เลยจากหมู่บ้านอีต่องขึ้นมานะคะไม่ไกลเราก็ถึงจุดประสานสัมพันธไมตรีนิจนิรันดร์ไทยเมียนมาค่ะ เป็นจุดชายแดนไทยพม่าค่ะจะมีกำลังทหารและตำรวจตระเวนชายแดนประจำอยู่นะคะหรือที่เรียกกันว่าจุดชมวิวเนินเสาธงค่ะ ข้างบนนะคะจะเป็นที่ตั้งของธงชาติประเทศไทยและก็ประเทศพม่าตั้งตระหง่าอยู่คู่กันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูนะคะ
โอ้ย ว้าว
นู่น
ขึ้นมาถึงแล้วไปดูกันว่าเป็นยังไง
อ๋อวันนี้ฟ้าปิดนะคะหมอกลงจัดมากเลยค่ะทุกคนก็เลยไม่สามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์นะคะ
หลังจากที่เราขึ้นไป ตรง ด่าน
ชายแดนมิตรภาพ
ชายแดนมิตรภาพเมื่อกี้นะคะแล้วก็จะไปต่อที่ช่องเขาขาด
นี่
นี่มาถึงแล้วไม่ไกลกันมากเลยค่ะทุกคน นี่ สายสัมพันธ์ไทยเมียนมานี่เขาเข้าไปในนี้
ตรงนี้เขาเรียกช่องมิตรภาพชายแดนไทยพม่านะคะทุกคนเป็นแนวท่อก๊าซจากอ่าวมัตตมะในประเทศพม่ามายังบ้านอีตองฝั่งบ้านเราค่ะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงแต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นวิวหรือเปล่าเพราะว่าหมอกหนามากค่ะทุกคน
โอ้หมอกหนามากๆเลยค่ะ ว้าว อ๋ออันนี้เป็นเสาธงแต่ว่าธงน่าจะชำรุดนะคะไม่มีธง ฮะ คืออะไรบังเกอร์แน่เลย
บังเกอร์
ใช่ไหมอันนี้คือบังเกอร์ ฮะ ให้ลงไปได้แต่ว่าที่พี่เขาบอกไงว่ามัน เหนื่อย ชัน นี่ แต่ตอนนี้เรา วันนี้หมอกหนามากมองไม่เห็นวิวข้างล่างเลยนะคะ
ข้างล่างคือพม่า
ฝั่งนู้นคือ
ลงไปคือพม่า
เมียนมา อันนี้คือฝั่งบ้านเรา บ้านเราและบ้านเขา นี่ก็จะเป็นถนนสามารถลงไปได้นะคะแต่ว่ามันชันนิดนึง เราเดินข้ามมาแล้วเราไม่มองไม่เห็นเลยเราก็จะ เดินกลับแล้วนะคะทุกคน ผ่านช่อง มิตรภาพ ไทยเมียนมา ว้าลมแรง อากาศเย็นค่ะ